ยูโรเธอว่าไหมทำไมถังขยะในโรงเรียนเราเหม็นจังเลย
นั่นสิถังขยะภายในโรงเรียนเราอ่ะมีกลิ่นเหม็นมากเลยนะ
โป๊ยเซียนเธอยังกินน้ำไม่หมดแก้วเลยเธอจะเอาแก้วทิ้งแล้วเหรอ
ก็เราอิ่มแล้วอีกอย่างเรารีบขึ้นไปเรียนด้วย
เรารู้แล้วแหละทำไมถังขยะถึงส่งกลิ่นเหม็นเพราะเวลาป้าแม่บ้านเอาขยะไปทิ้งก็มีรอยหยดน้ำเต็มไปหมดบนพื้นเรามาลองหาวิธีทิ้งขยะเพื่อลดปัญหานี้กันเถอะ
นี่ไงพอดีเลยที่อยู่พวกเราเลือกทางถังขยะเปิดฝาถังอัตโนมัติ เราลองเอามาประยุกต์ใช้จากโครงงานกันเถอะ
อืมแยกน้ำออกแล้วค่อยทิ้งแก้วพลาสติกเหรอ อ๋อ
อ๋อ
พวกเรามาทำถังขยะแยกน้ำอัตโนมัติกันเถอะ
พวกเราลองทำถังขยะแยกน้ำอัตโนมัติกันเถอะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายน้องรัตน์พันวธาดาชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูริคุณจันทรังสีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาพักดอนเช้า อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ ครูที่ปรึกษาโครงงาน คุณครูณัฐิยาศรียง สอนวิชาเทคโนโลยี และคุณครูชนิการธรรมจักร สอนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนเจริญศิลป์จังหวัดแพร่ค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนเจริญศิลป์จังหวัดแพร่ครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ เรื่องถังขยะแยกน้ำอัตโนมัติ ซึ่งมีที่มาและความสำคัญของโครงงานดังนี้ค่ะ ปัจจุบันปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนควรช่วยกันแก้ไข โดยเฉพาะปัญหาขยะมูลฝอยที่เป็นปัญหาหนึ่งในการสร้างมลพิษในสิ่งแวดล้อม เพราะสังคมปัจจุบันยังไม่มีการจัดการที่ดี โดยเฉพาะถังขยะภายในโรงเรียนของเราที่มีอยู่จำนวนมากนั้น แต่ถังขยะส่วนใหญ่นั้นไม่สามารถแก้ปัญหาและสร้างวินัยในการแยกน้ำก่อนทิ้งขยะของนักเรียนได้ บางถังอาจไม่มีฝาปิด ฝาถังชำรุด มีการสะสมของขยะและเชื้อโรค อาจทำให้เกิดการติดเชื้อ และส่งกลิ่นเหม็นรบกวนผู้อื่นค่ะ กลุ่มของพวกเราจึงจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ เรื่องถังขยะแยกน้ำอัตโนมัติ โดยร่วมกันคิดหาเทคนิค การทำถังขยะต่อยอดจากถังขยะในรูปแบบเดิม มีการนำความรู้จากรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการทำถังขยะแยกน้ำอัตโนมัติ เพื่อแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนค่ะ
โครงงานของพวกเรามีวัตถุประสงค์ของโครงงานดังนี้ครับ หนึ่ง เพื่อประดิษฐ์ถังขยะแยกน้ำอัตโนมัติ สอง เพื่อศึกษาเทคโนโลยี เครือข่ายเซ็นเซอร์ และการควบคุมอัตโนมัติของถังขยะ สาม เพื่อประยุกต์นำความรู้ด้านวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ครับ หนึ่ง ถังขยะขนาด หกสิบ ลิตรครับ สอง ถังขยะขนาด สิบเจ็ด ลิตรครับ สาม ส่วนที่กรองของเหลวครับ ในส่วนนี้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หนึ่ง เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุครับ สอง เซอร์โวครับ สาม บอร์ด Arduino Uno ครับ สี่ สายไฟ ห้า Ultrasonic Sensor ครับ หก ปั๊มน้ำ ดี ซี และสายยางครับ เจ็ด หลอดไฟ แอล อี ดี และตัวต้านทานครับ
วิธีดำเนินโครงงาน หนึ่ง ประชุมสมาชิกในกลุ่มเพื่อเลือกหัวข้อในการทำโครงงาน สอง นำเสนอหัวข้อโครงงานต่อครูที่ปรึกษาโครงงาน สาม วางแผนจัดทำโครงงาน เขียนแบบร่างชิ้นงาน โดยใช้โปรแกรมและเขียนโปรแกรมควบคุมการทำงาน สี่ นำแบบร่างโครงงานมาทำเป็นชิ้นงานสมบูรณ์ ซึ่ง การทำงานของถังขยะแยกน้ำของเราจะแบ่งการทำงานออกเป็นสองส่วนดังนี้ครับ
การทำงานส่วนที่หนึ่ง การทำงานของถังขยะสีเหลือง มีลักษณะการทำงานคือ จะมีเซ็นเซอร์ที่ชื่อว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุ หรือ Photoelectric Sensor เมื่อมีวัตถุเข้าใกล้จะทำงานร่วมกับเซอร์โว เพื่อเปิดฝาถังขยะ จนกว่าวัตถุนั้นจะอยู่ห่างออกไป ฝาจึงจะปิดอัตโนมัติค่ะ
การทำงานส่วนที่สองเราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนสองระบบนะครับ ในส่วนของถังขยะจะแบ่งเป็นสองส่วนคือ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนของการกรองเศษอาหารครับ เช่น ไข่มุก วุ้นต่างๆ น้ำแข็ง ส่วนที่สองคือส่วนที่เก็บเฉพาะของเหลวครับ ในส่วนนี้เราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนสองระบบครับ ระบบที่หนึ่ง ระบบการทำงานแจ้งเตือนระดับน้ำ มันจะมีการแสดงสถานะโดยการใช้หลอดไฟ แอล อี ดี หลักการทำงานของระบบวัดระดับน้ำ จะสามารถบอกถึงปริมาณน้ำที่อยู่ในถังว่าขณะนี้อยู่ในปริมาตรที่เท่าไหร่แล้วครับ ไฟสีน้ำเงินคือปริมาตรน้ำประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของภาชนะบรรจุ สถานะไฟสีเขียวคือปริมาตรน้ำประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาชนะบรรจุ สถานะไฟสีเหลืองคือปริมาตรน้ำประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของภาชนะบรรจุ สถานะไฟสีแดงคือปริมาตรน้ำประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาชนะบรรจุครับ ส่วนระบบที่สองนะครับ คือการทำงานเมื่อมีน้ำอยู่ในถัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Ultrasonic Sensor จะทำงานร่วมกับปั๊มน้ำ ทำการปั๊มน้ำออกมาโดยอัตโนมัติครับ พวกเราขอนำเสนอการทำโครงงานของถังขยะดังนี้นะครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องทำการเทเศษน้ำแข็งหรือของเหลือที่อยู่ในแก้วค่ะ ทิ้งในถังสีชมพู ซึ่งภายในถังสีชมพูจะมีการกรองเศษอาหารหรือน้ำแข็งอยู่ค่ะ หากปริมาณน้ำที่อยู่ในถังอยู่มีปริมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของถัง ปั๊มน้ำจะทำงานอัตโนมัติเพื่อปั๊มน้ำออกค่ะ ให้สังเกตว่าถังสีขาวที่อยู่ด้านล่างนะคะ จะมีน้ำไหลออกมามาจากถังขยะ ซึ่งน้ำตรงนี้เราสามารถนำไปทำประโยชน์ได้อื่นอีกค่ะ เช่นรดน้ำต้นไม้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็สามารถทิ้งขวดน้ำหรือแก้วน้ำพลาสติกลงในถังสีเหลืองได้เลยค่ะ
ผลการศึกษาโครงงาน การนำถังขยะธรรมดามาทำเป็นถังขยะอัตโนมัติ หรือถังขยะแยกน้ำอัตโนมัติ ที่สามารถแยกน้ำหรือของเหลวออกจากขยะพลาสติกได้ และสามารถระบายน้ำออกได้อัตโนมัติ เมื่อปริมาณของเหลวเต็มถังบรรจุ ซึ่งถังขยะนี้สามารถใช้งานได้จริง และสร้างความสนใจให้กับนักเรียน อีกทั้งยังช่วยสร้างแรงจูงใจให้แยกขยะก่อนทิ้งอยู่เสมอ ซึ่งสอดคล้องกับโครงการความดีพิชิตขยะของโรงเรียนเรา ที่ช่วยลดขยะ และสร้างเสริมระเบียบวินัยให้กับเด็กนักเรียนเป็นอย่างดีครับ
จากการทำโครงงานสามารถสรุปผลดำเนินงานได้ดังนี้ค่ะ ถังขยะแยกน้ำอัตโนมัติ สามารถใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ตามความประสงค์ของการศึกษา มีเซ็นเซอร์ตรวจจับ และเปิดปิดฝาถังอัตโนมัติ สะดวกต่อการใช้งาน และช่วยเชิญชวนการทิ้งขยะด้วยการคัดแยกขยะอย่างถูกต้อง อีกทั้งยังระบายน้ำออกทางด้านข้าง สามารถนำน้ำทำประโยชน์ได้อีก เช่น รดน้ำต้นไม้อีกด้วยค่ะ ว้าวสุดยอดไปเลย
ว้าวสุดยอดไปเลย
สุดท้ายนี้พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์เรื่องถังขยะแยกน้ำอัตโนมัติเพียงเท่านี้ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ